กราบสวัสดีทุกท่านกับเช้าวันแม่ด้วยนะครับผม อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซี การเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซี และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ข่าวสารของเหรียญ BTC กันล้วนๆเลยนะครับผม ก่อนจะไปฟังข่าวสารนะครับผมก็มาดูกราฟของ BTC นะครับใน Bitkub กันสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมีการประกาศค่า ซี พี ไอ ออกมานะครับผม ราคาของ BTC นะครับตอนนั้นก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น นะครับ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับผมในช่วงนั้นนะครับผม หลังจากที่มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมานะครับที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับผมที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและต่ำกว่าระดับสูงสุดนะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ทำให้ราคาของ BTC นะครับได้ดีดขึ้นไปนะครับในช่วงวันที่ สิบ สิงหาเลยนะครับผม อยู่ที่ราวๆราคา แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ได้ทำการลดตัวลงอีกนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมในช่วงเช้าๆอ่าไม่ช่วงเช้าเนี่ยช่วงดึกนะครับผม ก็ลดลงมาที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมประมาณ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน และในช่วงกลางวันนะครับวันผมก็ได้ทำการดีดขึ้นไปอีกนะครับผมแตะ ที่ระดับสูงสุดนะครับของวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมที่ราคา ประมาณที่ระดับ แปดแสน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็มาเข้าสู่ช่วงอัปเดตข่าวสารกันเลยนะครับ BTC และ อี ที เอช นะครับผมได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับหลังจากที่ดัชนี ซี พี ไอ นะครับผมลดลงเป็นครั้งแรกของปี ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ นะครับฉบับล่าสุดในเดือนกรกฎาคมนะครับได้ลดต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับผมที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งบ่งชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยอาจจะแตะที่ระดับสูงสุดแล้วนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับลดลงนะครับหลังจากที่บันทึกสถิติสูงสุดนะครับที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน อาจเป็นลางดีนะครับสำหรับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างหุ้นนะครับผมหรือสกุลเงินดิจิตอลอย่าง Bitcoin และ Ethereum นะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับสินทรัพย์ดิจิตอลหลักนะครับก็ได้ปรับตัวขึ้นนะครับผม ค่า ซี พี ไอ นะครับก็ได้ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ตามข้อมูลดัชนีผู้บริโภคล่าสุดนะครับผมได้เผยแพร่โดยสำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐนะครับ ได้เผยให้เห็นอัตราเงินเฟ้อลดลงเหลือ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้นะครับที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายงานนะครับแสดงให้เห็นว่าราคาของน้ำมันและพลังงานนะครับลดลง แต่ซึ่งชดเชยการเพิ่มขึ้นของราคาอาหารและที่พักอาศัยนะครับ โดยดัชนีของน้ำมันและพลังงานนะครับลดลงที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับและในขณะเดียวกันนะครับ ดัชนีของอาหารและที่พักอาศัยนะครับได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ที่ผ่านมานะครับเฟดก็ได้มุ่งมั่นที่จะจัดการนะครับกับราคาที่สูงขึ้นนะครับผมโดยการปรับอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันถึง สี่ ครั้งนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดยมีเป้าหมายของตัวเลข ซี พี ไอ นะครับที่ตั้งไว้ก็อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้นะครับว่าตัวเลข ซี พี ไอ ปัจจุบันนะครับจะห่างไกลจากเป้าหมายของเฟดเป็นอย่างมากนะครับ แต่การชะลอตัวของเดือนที่แล้วนะครับอาจจะกระตุ้นความหวังของตลาดสำหรับการรายงานนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐต่อไป อีกทั้งเฟดนะครับได้สร้างความมั่นใจในการจ้างงานสูงสุดและความมั่นคงด้านราคา ตามรายงานการจ้างงานเป็นเชิงบวกนะครับ จากสำนักงานซึ่งทำให้อัตราการว่างงานของสหรัฐอยู่ที่ระดับต่ำกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงนะครับบ่งชี้ว่าธนาคารกลางนะครับอาจมีความเข้มงวดที่น้อยลงในปัจจุบันจำนวน address ผู้ถือครอง BTC นะครับผมที่มีมากกว่า หนึ่ง BTC ทำสถิติสูงสุดใหม่ท่ามกลางการปรับตัวลดลงของดัชนี ซี พี ไอ จำนวน address ผู้ถือครอง Bitcoin นะครับที่มากกว่า หนึ่ง BTC ทำสถิติสูงสุดใหม่ท่ามกลางการปรับตัวลดลงของดัชนี ซี พี ไอ ในขณะที่ Bitcoin นะครับหรือ BTC พยายามที่จะทำระดับต่ำสุดนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับข้อมูลใหม่นะครับบ่งชี้ว่านักลงทุนดูเหมือนว่าจะสะสมสินทรัพย์มากขึ้น โดยเน้นการถือครอง BTC นะครับมากกว่าจำนวนหนึ่งแห่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับจำนวน address BTC นะครับผมที่มี BTC มากกว่า หนึ่ง BTC นะครับได้เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับเป็นประวัติการณ์ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสาม address นะครับผมนักลงทุนเริ่มเก็บสะสมเหรียญ Bitcoin ในช่วงขาลง อย่างไรก็ตามนะครับผม Bitcoin ก็ได้ปรับฐานขึ้นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากดัชนี ซี พี ไอ นะครับต่ำกว่าที่คาดไว้ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันยี่สิบสอง ที่อัตราเงินเฟ้อปรับตัวลง ท่ามกลางความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอย นักวิเคราะห์เหรียญคริปโตนะครับคาดว่า Bitcoin อาจพร้อมแล้วนะครับที่จะแตะราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์อย่างรุนแรง อันนี้น่าจะเป็นข่าวกราวซะมากกว่านะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับนักวิเคราะห์เหรียญคริปโตได้ออกมาบอกว่าในขณะนี้นะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของเหรียญ Altcoin ในกราฟ BTC Dominance นะครับได้มีผลตอบแทนสูงกว่า Bitcoin นะครับซึ่งเขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ฤดูของ Altcoin สิ้นสุดลง มันจะมาถึงทีของ BTC บ้างที่จะกลับมาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมกราฟ BTC Dominance ที่เพิ่มสูงขึ้นจะเป็นการบอกในๆนะครับผมถึงราคาของ Bitcoin ที่กำลังจะเติบโตเพิ่มขึ้นเร็วกว่าสินทรัพย์คริปโตอื่นๆนะครับผมแต่ในทางกลับกันนะครับผมถ้า BTC Dominance นะครับได้ร่วงลดลงนะครับผมสิ่งนี้นะครับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าฤดูของ Altcoin Season กำลังจะมาถึงแล้ว เจ้ามือ Bitcoin นะครับที่ไม่มีการเคลื่อนไหวมานานเริ่มทยอยเข้าซื้อเหรียญ BTC แล้วหรือนี่กำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับ เครือข่าย Bitcoin นะครับได้พบเห็นจำนวนผู้ถือครอง BTC ในระยะยาวเริ่มเข้าสะสมโทเค็นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หลังราคาสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับพุ่งขึ้นเหนือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ครั้งล่าสุดที่เราพบเห็นการเคลื่อนไหวของราคานี้นะครับก็มักจะอยู่ในช่วงหลังจากที่เราเผชิญหน้ากับตลาดกระทิงนะครับในช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบหก แล้วก็ สองพันสิบเก้า นะครับ โดยวันนี้นะครับดูเหมือนว่าตลาดจะส่งสัญญาณบางอย่างนะครับที่จะบอกว่านักลงทุนเนี่ยกำลังเคลื่อนย้ายเงินของตัวเองนะครับผมเข้าสู่กระเป๋ามากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะครับนักวิเคราะห์ยังเชื่อว่าการเติบโตของ Bitcoin นะครับในช่วงปัจจุบันนี้คล้ายคลึงกับปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยตลาดนี้มักจะร่วงลงอย่างรุนแรงเพื่อพักตัวเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมากในเวลาต่อมา หรือนี่นะครับ BTC เนี่ยอาจจะพุ่งเลยหรือเปล่านะครับ น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่า BTC เนี่ยกำลังพุ่งขึ้นหรือกำลังเข้าสู่ขาลงอย่างจริงจังนะครับ เมื่อพิจารณาถึงการลดลงของราคาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ราคา Bitcoin ลดลงเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดสูงสุดตลอดกาล นอกจากนี้นะครับตลาดยังดูร่าเริงเป็นพิเศษนะครับผมหลังจากที่เปิดเผยตัวเลขของ ซี พี ไอ นะครับเป็นเชิงบวกที่อาจส่งสัญญาณถึงจุดสูงสุดของอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำไปสู่การผ่อนคลายของนโยบายการเงินและตลาดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงสุดทั้งหมด อย่างไรก็ตามนะครับ Bitcoin กำลังคงระดับนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับโดยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสาร Bitcoin นะครับหรือ BTC นะครับในช่วงนี้ก็มีข่าวดีเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ น่าจะทำให้นักลงทุนเนี่ยกระชุ่มกระชวยหัวใจเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ BTC จาก CoinMarketCap กันสักนิดหนึ่งนะครับ Bitcoin นะครับราคาขายวันนี้นะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับโดยมีปริมาณการซื้อขายนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านบาทนะครับ ลดลง หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap นะครับก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งอยู่ดีนะครับผมโดยมีมูลค่ารวมนะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านล้านบาทนะครับ อุปทานหมุนเวียนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบเก้า ล้าน BTC อุปทานสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้าน BTC นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ